ของป้าสาวนะ เป็นกระดูกทับเส้น เป็นเยอะด้วย เป็นแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เป็นมาหลายปี ก็รักษาไปทั่ว ไปหมด ฝังเข็มอะไรก็ไปหมด รักษาที่กรุงเทพอยุธยาไปตรงไหนก็ไป ใครว่าตรงไหนดีไปหมด ทีนี้มาเจี๊ยบ คือ <laughs> ก็โทรหาหลายรอบแล้วก็โกหกเขาว่าไม่ขายนู่นนี่นะ แล้วก็หนีก็ตลอด จริงเขาบอกให้ไปเซ็นชื่อ เราก็จำเป็นต้องไป ทีนี้พอไปก็ เราก็ยังปฏิเสธอีก ปฏิเสธไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกินเอข้าว โค้ชให้กินข้าวไปนิดนึง ตื่นเช้ามา เอ๊ะมันดีมันนอนได้ จริงๆมันปวด ปวดนอนไม่ได้ นอนได้ก็เลย ตื่นเช้ามาไปซื้อเลย ไปซื้อกินสี่ตัวเลยนะ ทั้งๆเราก็ติดหนี้อยู่ แต่เราอยากหาย แต่เราก็อยากเอ่อกลัวติดเตียงด้วย แล้วพอกินไป มันก็ดีเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีใครถ่ายคลิปไว้ แต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะหายเร็ว เลยไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ แต่รักษาที่อื่นน่ะ มันหลายปีก็ยังไม่ดีขึ้น อันนี้กินแค่คืนเดียวอ่ะ ดีขึ้น ตื่นเช้าซื้อเลย แล้วก็ไปขายด้วยนะ ไปซื้อแล้วก็ไปขาย เอากลับมาตอนเย็นสมัครเลย ซื้อทั้งหมดอ่ะมันอะไรแปดพันกว่าบาท <laughs> วันนั้นขายได้ตั้งกี่หมื่นนะโค้ชจำได้ไหม สามหมื่นฝา สองหมื่นฝาไม่รู้จำไม่ได้ ไปขายวันเดียวได้เยอะก็เลยสมัครเลย สมัครอะไรเจ็ดรหัส อืมเนี่ยก็เลย <laughs> กินมาตลอด แล้วก็เลยขายด้วย
ป้าสาวอายุเท่าไหร่ครับ มีคนถาม
อ่า อายุ อะไรเดีย
เอาความจริง
อ่า เจ็ดสิบสาม
อ่าแล้วเมื่อก่อนป้าสาวใช้ชีวิตยังไงตอนที่เป็นกระดูกทับเส้นนะครับ เวลายกตากผ้าซักผ้าเดินยังไง
อ๋อ อ๋อ
ลองทำท่าให้หน่อยดูได้ไหมครับ
เวลา เวลาเดินเนาะ
เออ
เดินแบบเนี้ย เพราะว่าขามัน
เดินยังไง
มันแตะพื้นไม่ได้เลยมันเจ็บมาก
เออเดินให้ดูหน่อยเดินให้ดูหน่อย
มัน มันเจ็บมาก เดินอย่างเงี้ย
เออเดินอย่างนี้
แล้วทีนี้เวลาตากผ้า
เออ
ขามันไม่ได้ยืดอย่างนี้นะ ขามันงออย่างนี้ เวลาเดินอ่ะ
อ๋อ
มันยืดไม่ได้ ยืดแล้วมันปวด ปวดมาก
อ๋อ ก็เลยต้องย่อ
ย่อ
ย่อเพื่อไม่ให้มัน
ย่อแล้วตะแคง
ยืด
แต่คนที่ปวดหลังก็ต้องทำท่านี้
เออ
แต่ของเราไปท่านี้
ตะแคงข้าง
แล้วทีนี้เวลาตากผ้าเนาะ
เออ
ก็อยู่เองอ่ะ ตากผ้าสามตัว เนี่ย เรามาอยู่ตรงเนี้ย ตากแค่สองตัวรีบนั่งก่อน พอมันยืนไม่ได้ มันปวด
เออ
แล้วก็ทำสวนด้วย ทำทุกอย่าง
อืมตอนนี้ปกติเดินไม่ต้องย่อแล้วไม่ต้องตะแคงแล้ว
ก็ ไม่ไม่ตะแคงแต่มันก็ยังมีเอียงๆมั้ง
นิดนึงเออแต่พูดถึงก็ดีขึ้นแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ใช่
จากเดิมที่ไม่สามารถใช้ชีวิตเหมือนปกติได้
แล้วตอนนั้นน่ะมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงอะเนาะแต่ตอนเนี้ยแข็งแรง
ครับ
แข็งแรงมาก
อืม โอ้ ครับ
ก็กินทุกตัว
เออ โอเคสาวขึ้นสวยขึ้นด้วยนะครับเอาขอเสียงปรบมือให้ป้าสาวด้วยครับ
เออ จ้า ค่ะ